สวัสดีครับ คณะผู้ตรวจนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการตรวจเช็คเครื่องมือประจำรถบริการนะครับมีทั้งหมดสี่คันนะครับผม ผมขอแนะนำทีมช่างบริการก่อนเลยครับ ทั้งหมดสี่ทีมนะครับทีมละสองคนนะครับ รายการเครื่องมืออุปกรณ์ประจำรถบริการนะครับลูกบล็อกยาวเบอร์สิบลูกยกยาวเบอร์สิบสองลูกบล็อกยาวเบอร์สิบสี่ลูกบล็อกยาวเบอร์สิบเจ็ดลูกบล็อกยาวเบอร์สิบเก้าลูกบล็อกยาวเบอร์ยี่สิบเอ็ดลูกบล็อกยาวเบอร์ยี่สิบสองครับ การเครื่องมืออุปกรณ์ประจำรถบริการนะครับลูกบล็อกยาวเบอร์สิบลูกบล็อกยาวเบอร์สิบสองลูกบล็อกยาวเบอร์สิบเจ็ด ลูกบล็อกยาวเบอร์สิบสี่ลูกบล็อกยาวเบอร์สิบเก้าลูกบล็อกยาวเบอร์ยี่สิบเอ็ดลูกบล็อกยาวเบอร์ยี่สิบสอง ลูกบล็อกเดือยชุดบล็อกพร้อมด้ามขัน ลูกบล็อกเบอร์แปดถึงเบอร์สามสิบสอง ด้ามขันกอกแกก ชุดประแจปากตายนะครับเบอร์หกถึงเบอร์สามสิบสอง จะมีสองตัวอยู่ก็คือเบอร์สิบเบอร์สิบสอง แล้วก็เบอร์สิบสี่เบอร์สิบเจ็ดที่มีสองตัว มีสองตัวอยู่ไหนมีสองตัวหยิบมาสองตัว เบอร์สิบกับเบอร์สิบสองสองตัว
นี่ไง
สิบสี่
เจ็ด
สิบสี่สิบเจ็ดสองตัว
สองตัว
อ่า
สิบสิบสอง สิบสิบสอง เนี่ย สิบสอง ตัว นี่
ประแจปากตายด้านเดียวเบอร์สามสิบ เบอร์สามสิบหกเบอร์สี่สิบเอ็ด โอเคครบครับ ชุดประแจแหวนเบอร์แปดถึงเบอร์สามสิบสอง จะมีสองตัวก็จะเป็นเบอร์สิบเบอร์เบอร์สิบสองสองตัว เบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่สองตัว ไหนที่มีสองตัวยกขึ้นมา สี่สองสองตัว สี่สองตัวโอเคครับผม ประแจบล็อกด้ามตัวทีเบอร์สิบเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเจ็ด สี่ตัว ตัวทีสี่ตัวคันละสี่ตัว โอเคครับ ไขควงปากแบน หนึ่งจุดห้า ไขควงปากแบนสี่นิ้วไขควงปากแบนหกนิ้วไขควงปากแบนแปดนิ้วไขควงปากแฉกสิบนิ้วไขควงปากแฉกสามนิ้ว ไขควงปากแฉกสี่นิ้วไขควงปากแฉกหกนิ้ว ทั้งหมดแปดตัว คันละแปดตัว โอเคครับ ค้อนไนล่อนตัวเล็ก ค้อนไนล่อน ตัวใหญ่ค้อนเหล็กตัวเล็ก อ่าคันละสามตัว โอเคครับ คีมทางปากแบน เจ็ดนิ้วคีมทางแหวนล็อกปากงอเจ็ดนิ้ว คีมทางแหวนล็อกปากงอเก้านิ้ว คีมทางแหวนล็อกปากตรงเจ็ดนิ้วคีมทางแหวนล็อกปากตรงเก้านิ้ว คีมหุบแหวนล็อกปากตรงเจ็ดนิ้ว คีมล็อก คีมหุบแหวนล็อกปากตรงเก้านิ้ว คีมหุบแหวนล็อกปากงอเจ็ดนิ้วคีมหุบแหวนล็อกปากงอเก้านิ้ว อ่าคีมทางแหวนล็อกจะมีทั้งหมดแปดตัวคีมทางปากแบนหนึ่งตัวรวมกันเป็นเก้าตัวครบครับ
ถ่ายคลิปเลยนะ
เหล็กส่งเหล็กนำศูนย์เหล็กส่งสองมิลเหล็กส่งสี่มิลเหล็กส่งหกมิลเหล็กส่งทองเหลือง ห้าชิ้นนะครับ โอเคครับ คีมล็อกตัวใหญ่ สกัดปากแบน แม่เหล็กสายอ่อน คีมปากแหลมคีมปากขยาย ห้าชิ้นนะครับครบครับ ตลับเมตร บรรทัดเหล็กมีดขูดประเก็นฟิลเลอร์เกต สี่ชิ้นครับ โอเคครับ ประแจเลื่อนตัวใหญ่ ประแจเลื่อนตัวเล็ก ตะไบละเอียด ตะไบหางหนู โอเคครับ ตะไบชุด หกตัว ประแจหกเหลี่ยม คีมถอดกองเหล็กงัดยางสองชิ้น โอเคครับ ที่ดูดเฟืองสามขาไฟฉาย หินลับมีดปืนพ่นลม สี่ชิ้นนะครับ ครบครับ ปืนปะกีตะกัว เวอร์เนียคาลิปเปอร์มัลติมิเตอร์ โอเคครับ กล่องเครื่องมือสามชั้น โอเคครับ ถาดสแตนเลสเล็ก ถาดสแตนเลสกลาง ถาดพลาสติก โอเคครับ กาหยอดน้ำมันเครื่อง กรวยน้ำมันสองลิตร เลื่อยเหล็กพร้อมใบสายพ่วงแบตเตอรี่ โอเคครับ สายพานยกของถังดับเพลิง โอเคครับ ถังน้ำมันบรรจุสิบแปดลิตร เกจวัดลมยาง โอเคครับ กล่องเครื่องมือแบบเหล็ก โอเคครับ
โอ้ไต่เท้า
ตัวถอดลูกหมากกระบอกอัดจระบี โอเคครับ ปั๊มลม แบบสายพาน ครับคันที่หนึ่งนะครับ คันที่สองครับปั๊มลม คันที่สามครับปั๊มลม
อะไรวะเนี่ย
คันที่สี่ครับปั๊มลม